นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โอมสีคเนสายะ วิคเนสวรา เทพแห่งช้าง ขอจงประทานพร อิติจิตตัง เอหิเทวตาหิ จมหาเตโช นรปูชิโต โสรโส ปัจจยาธิปติ นเรโส จมหาราชา เมตตาจักโรติ มหาลาภัง สทาโสถีภวันตุเม โยหิเศโถ ราชา สิรินมาสโย นริสระมหารัญโย กนิโถ วะอติปิโย อายุชนิยาธิโป โหติ เอกาทะสระโถตินามโกกตัง ปุญญพลัง ไมหัง ปุญญภาคาภวันตุเม รัตนัตยานุภาเวนะ สัพเพเมนัสสุนตุปัทวา เอหิภูโต มหาภูโต สมนุสโส สเทวโก กโรหิ เทวทิตานัง อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิวิญญาณะ สุพันกัลยา เทวทิตา อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ มานิมามา
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าแต่ดวงพระวิญญาณ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเอกาทศรส ตลอดจนดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา ข้าพระพุทธเจ้า ขอตั้งอธิษฐาน บุญกุศลที่ได้สร้างสะสมข้ามชาติข้ามภพ ขอถวายบุญกุศลนั้นเป็นพระราชกุศล สำเร็จแก่ดวงพระวิญญาณของทั้งสามพระองค์ ขอทั้งสามพระองค์จงมีความสุขสำราญในสวรรค์ชั้นฟ้า ขอพระบารมีของทั้งสามพระองค์ คือ บารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บารมีของสมเด็จพระเอกาทศรส บารมีของสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา โปรดดลบันดาลประทานพรคุ้มครองปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ให้เกิดรักสามัคคี เกิดความสุขสวัสดี ประกอบกิจอันใดอันเป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม มีวิริยะ อุสภาแล้วไส มีความตั้งในการประกอบกิจ จงสำฤทธิผล สำเร็จ ดังปรารถนา จงพ้นจากทุกโศกและโพยภัย ตลอดจนศัตรู อุปสรรคทั้งหลาย จงมาลายหายสิ้นไป ด้วยอำนาจบารมีของทั้งสามพระองค์ ขอให้บังเกิดความสุขความร่มเย็นแก่ทุกคนทุกท่าน ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเมื่อหน้า ด้วยเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
ขอชัยชนะและความสิริมงคลจงมาเกิดแต่นักแสดงและผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับ
และขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การแสดงแสงและเสียง Light and Sound แผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในค่ำคืนที่ 5 อย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
วันนี้นะได้รับเกียรติจากท่านอดีตแม่ทัพภาคที่3นะสมาคมชาวพิษณุโลกซึ่งนำโดยท่านพลอากาศเอกมานะประสบศรีนะฮะและคณะรวมไปถึงสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลกท่านหัวหน้าส่วนราชการนะท่านเกษตรและสหกรณ์ท่านหัวหน้ากองทุนฟื้นฟูนะฮะได้ก็มาร่วมรับชมกับเราด้วย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็บุคคลที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดต่างแดนนะคะ ในการที่จะมาเข้าชมนะคะ การแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ ในค่ำคืนที่มีความสำคัญในค่ำคืนนี้ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเมื่อสักครู่เป็นการบวงสรวงนะฮะก่อนการแสดงเพื่อความสิริมงคลให้กับบรรดานักแสดงตลอดจนทุกท่านที่มาร่วมรับชมกับเรา ภายในงานนี้ครับท่านเดินเข้าทางเข้ามาถึงแล้ว จะพบกับนะฮะอาคารทั้งสองหลัง
ค่ะ
มีชื่อว่าอาคารพระสวัสดิราชนะและขุนพิเรนทรเทพนะบริเวณใต้ถุนอาคารนั้นมีการนะฮะให้เช่าชุดนะฮะนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยไปวังจันทร์เริ่มต้นที่200
ค่ะ
บาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะทุกท่านนะคะสามารถที่จะแปลงร่างนะคะแต่งกายนะคะให้เข้ากับสถานที่มากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในผืนแผ่นดินนี้แล้วหรือว่าเข้ามาในงานแล้วเนี่ยแต่งชุดไทยแบบไหนก็ถ่ายรูปสวยหมดเลยค่ะ
และบริเวณด้านซ้ายมือนะเดินทางเข้าไปถึงแล้วจะพบกับวัดวิหารทอง ซึ่งมีพระพุทธรูปนะองค์ยืนสีขาวๆนั่นแหละฮะเรียกว่าพระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลยานบพิตรซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะองค์จริงอยู่ที่วัดสาเกตหรือวัดภูเขาทองนั่นเองนะครับเป็นพระที่อัญเชิญไปจากพิษณุโลกสองแควของเรา บริเวณลานดังกล่าวนั้นเป็นการจัดกิจกรรมโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะฮะคือตลาดคนวังจันทร์
ค่ะ
ซึ่งถัดออกมาอีกก็เป็นถนนสายวัฒนธรรมเลียบวัดเคียงวัง